สวัสดีครับพี่ป๋อง 209 พี่ป๋อง 209 ผมต้องขอบพระคุณพี่ป๋อง 209 จริงๆนะ ที่เสียสละเวลามาให้จ่า พี่ ผมต้องขอบคุณพี่จริงๆ ที่อย่างน้อยพี่ยังเห็นว่าผมเป็นคนไทย เพราะพี่บอกว่าด้อยค่าประเทศตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมต้องขอบพระคุณจริงๆ เพราะส่วนใหญ่แล้วคนอย่างกับกลุ่มพวกพี่เนี่ยจะมองผมว่าผมเป็นคนนอก ไม่ใช่คนไทยคนอเมริกัน คนตะวันตกอะไรก็แล้วแต่ แต่วันนี้ผมต้องขอบพระคุณพี่จริงๆ ที่อย่างน้อยพี่ยังมองผมว่าผมเป็นคนไทยอยู่ ต้องขอบพระคุณจริงๆ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้คอมเมนต์แบบนี้ ผมต้องขอบพระคุณพี่จริงๆ โอเค เข้าเรื่องเลยแล้วกัน ผมอยากจะถามพี่ว่า พี่รู้ไหมว่าร.9ประสูติที่ไหน ไม่รอแล้วพี่คงไม่ตอบผมหรอก ร.9ประสูติที่อเมริกาครับ ในเมืองแคมบริดจ์ รัฐแมสซาชูเซตส์ประเทศ USA นะครับ อเมริกา ใช่ และจ่าอยากจะพาพี่ป๋องมานะ ถ้าพี่ป๋องมีโอกาสได้มาอเมริกาทำวีซ่าผ่าน แล้วมาอเมริกาได้ จ่าก็อยากจะพาพี่ไปเที่ยวดูนะครับว่า โรงพยาบาลที่ร.9ประสูติเมืองที่ร.9ประสูติประเทศอเมริกาเนี่ย เขาทำอะไรให้กับร.9ของเราบ้าง กษัตริย์ของเรา เขาทำอะไรบ้าง ถ้าพี่มีโอกาสนะ และถ้าพี่ทำวีซ่าผ่านนะ ผมก็อยากจะพาพี่ไปดู เพราะมันยิ่งใหญ่มากๆนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ เข้าเรื่องเลยแล้วกัน ผมอยากจะบอกว่าพี่ต้องแยกแยะให้ออกกับคำว่าด้อยค่า นะ ด้อยค่ากับนำสิ่งดีๆ บ้าคลั่งตะวันตกและด้อยค่า หรือเขาไม่ได้บ้าคลั่ง แต่เขาต้องไปดูงานและศึกษาต่างๆของต่างประเทศของตะวันตกเอยจีนเอยเกาหลีเอยญี่ปุ่นเอยก็แล้วแต่ แล้วนำสิ่งดีๆเข้ามา ส่วนสิ่งดีๆเนี่ยประเทศเราจะรับไม่รับ หรือว่ามันอาจจะไม่เข้าทางประเทศเรา นั่นก็คือหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เหล่านั้น บุคคลเหล่านั้น ต้องแก้ไขและปรับเปลี่ยนปรับจูนให้มันเข้ากับประเทศเรา เอาแบบนี้พี่ก็คงออกไปในสไตล์ที่รักสถาบัน ผมอยากจะบอกพี่เหมือนกันว่าผมก็รักสถาบัน ผมรักพระมหากษัตริย์ของเรา และจ่าก็อ่าน ประวัติของท่านนะครับร.9ตั้งแต่ประสูติจนถึงสวรรคต กับท่านได้ไปทำอะไรบุญท่านไปทำอะไรให้กับประเทศชาติเราบ้าง ศึกษาที่ไหนเรียนรู้ที่ไหน ทำอะไรบ้างไป ท่องไปแวะ จังหวัดต่างๆในประเทศเรา แต่จ่าอยากจะบอกว่า ท่านไม่ได้บ้าคลั่งตะวันตกนะ แต่สิ่งที่ท่านทำเนี่ย ท่านไปศึกษาดูของดีๆ จดเขียนไว้ แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ในประเทศของเรา ของพี่ป๋องกับของจ่านะ ท่านไม่ได้บ้าคลั่ง แต่ท่านไปศึกษาดูงานเรียนรู้ต่างๆและนำสิ่งดีๆเข้ามากับประเทศชาติเราเห็นไหมมันแตกต่างกันไหมพี่แล้วเราลองนั่งมองดูที่ว่าปัจจุบันนี้มีไหมมีนักเรียนนายเรือนักเรียนทหารบกนักเรียนต่างๆหรือแม้กระทั่งคนที่บรรจุแล้วก็ไปศึกษางานต่างๆต่างประเทศเขา เขาไม่ได้พวกกลุ่มคนกลุ่มเหล่านั้นเขาไม่ได้บ้าคลั่งตะวันตก พี่ต้องแยกแยะให้ออกพี่ต้องมีสตินะเหมือนที่พี่กล่าวว่าจ่าเป็นคนไทยเพราะพี่มีสติและจ่าเชื่อว่าพี่ต้องเป็นหนึ่งในนั้นที่มีสติแน่ๆ นะครับ เราอย่างโง่ นะครับเราต้องมีสติ แล้วถ้าพี่บ้าคลั่งจนแบบแยกแยะไม่ออกกับการด้อยค่ากับ คำว่าด้อยค่ากับนำสิ่งดีๆจากตะวันตกมาเนี่ยถ้าพี่แยกแยะไม่ออกอ่ะ พี่ก็กล่าวหาพระมหากษัตริย์ของจ่า ของประเทศไทย พี่กล่าวหาน้องๆทุกคนที่มีจิตใจดีที่ไปศึกษางานต่างประเทศ จริงไหมอะ แต่พี่ก็ไม่ยอมรับอยู่ดีแหละพี่ก็คงจะแถไปเรื่องอื่นต่อนะแล้วก็โยงเรื่องอื่นต่อแต่ผมพูดด้วยหลักฐานหลักการสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆสิ่งที่ผมสัมผัสผมแตะผมต้อง แต่พี่ถ้าพี่ เปิดใจนะพี่จะเข้าใจสิ่งที่ผมพูด แต่ผมเดาดูแล้วว่าทรงของพี่ก็คงจะไม่ฟังไม่อะไรทั้งนั้น ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ฟัง ผมบอกได้เลยว่าการที่มี ตั้งแต่การที่แบบไปศึกษางานเนี่ยของตะวันตกแล้วก็กลับมาประเทศชาติไทยเนี่ยไม่ได้เกิด ตอนนี้วินาทีนี้มันเกิดมานานแล้วร.1 ร.2 ร.3 ร.4 ร.5 ร.6 ร.7 ร.8 ร.9 ร.10ก็มี ศึกษางานมาตลอด นะครับ แยกแยะให้ออกพี่ ข้าวมันมีให้กินให้เราเติบโตในหัวสมองให้มันฉลาดขึ้นนะครับ ไม่ได้ว่าเราอยู่เดินกลับย้อนหลัง รักงมงายบ้าบอจนบ้าคลั่ง นะพวกพี่นะบ้าคลั่งจนไม่มีสติ พี่ต้องเดินออกมาจากตรงนั้น นะครับ พี่เป็นความหวังของหมู่บ้านนะ ของหมู่บ้าน อย่าไปบ้าคลั่งจ๋าจนลืมไปหมดเลยว่าสติ จนไปกล่าวหาคนนู้นคนนี้รวมเหมารวมกันหมดพอเขา จับโป๊ะได้ก็เอาเหตุและผลมาให้แถไปเรื่องอื่นอีกอย่าไปทำนิสัยแบบนั้น มันไม่ดูดีมันไม่ใช่ไทยนะพี่ มันไม่ใช่นิสัยคนไทยของเรา นะครับ มีสติพี่ อย่าไปดูสื่อแล้วก็เชื่องมงายจนบ้าบนบอไปหมด เพราะไอ้พวกที่มันคิดชั่วกับประเทศชาติเราอ่ะมันเป็น กลุ่มคนที่ไม่อยากให้เราเสียมันไม่อยากให้พวกมันเสียอำนาจเพราะมันได้ผลประโยชน์ของประเทศเราอยู่ สติพี่ และถ้าพี่ลองดูสิ่งที่ผมพูดไปถ้าผมโม้ตอแหลแล้วพี่จับโป๊ะตรงไหนได้พี่บอกผมเลย ผมไม่มีปัญหาแล้วถ้าจับโป๊ะแล้วถ้าเกิดว่าผมโม้ขึ้นมาได้แล้วโม้แล้วพี่จับผมโม้ได้ แล้วพี่มีหลักฐาน ผมกราบตีนพี่เลย เนอะ นะพี่ นะพี่นะ โอเคพี่ ไปละ สตินะพี่ อย่าไปโง่ให้คนเขาแบบปั่นหัวเยอะ สติพี่ลองทบทวนสิ่งที่ผมพูดไปนะ กลับไปกลับมาเดี๋ยวพี่จะถึงบางอ้อเอง ไปแล้วพี่ สวัสดีครับ